Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามาทำนายดวงชะตาภาพรวมความรักของชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภประจำช่วงเดือนพฤศจิกายนกันนะคะว่าพลังงานของชาวราศีพฤษภประจำช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ The Hermit หล่นลงมานะ 1ถ้วย The Hangman แล้วก็ The Chariot เกิดขึ้นนะคะ พลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภประจำช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ หลายๆท่านเนี่ยยังเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองยังไม่ได้มองหาความรักนะคะ ยังเหมือนกับพยายามที่จะโฟกัสในเรื่องของเป้าหมายชีวิตตัวเอง หรือคุณอาจจะเผชิญกับความเจ็บปวดทางความรู้สึก เพิ่งจะเกิดการเลิกลา เกิดการอกหักผิดหวังมานะคะ แล้วก็อยู่ในจุดที่ในช่วงเวลานี้เนี่ย เรากำลังอยากที่จะเยียวยาความรู้สึกตัวเอง อยากเติมเต็ม อยากชาร์จพลังงาน อยากพยายามกลับมารักตัวเองอีกครั้ง ดูแลตัวเอง หรือในช่วงเวลาที่ผ่านมานะ สำหรับใครที่โสดสนิทอยู่เนี่ย มันมีพลังงานของการที่คุณเคยทุ่มเทให้กับคนรัก ไม่ว่าจะเป็นการเสียสละ การดูแลเอาใจใส่ต่างๆ จนคุณรู้สึกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณยังไม่ได้ดูแลตัวเองมากพอ มาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวพลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่เรากลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง กลับมามองหาเป้าหมายในชีวิตตัวเองอีกครั้ง แล้วก็เหมือนกับคุณพยายามที่จะทำทุกอย่างให้ตนเองมีความสุข มีความสบายใจ มีความรู้สึกว่าปลอดภัยมากที่สุด อะไรก็ตามที่ติดอยู่ในสถานการณ์ที่มันเป็นห้วงแห่งความ อึดอัดใจ หรือ การที่บางทีเนี่ย เราไปตกหลุมรักใครอยู่ข้างเดียวมาโดยตลอดนะคะ หรือว่าไปตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมานาน มันก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าในช่วงพฤศจิกายนนี้เนี่ยเราจะต้องกลับมาตั้งหลักนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าชาวราศีพฤษภช่วงพฤศจิกายนนี้คุณจะเดินทางค่อนข้างบ่อยนะคะ หรือว่าได้ไปทำอะไรใหม่ๆ ได้ไปพบเจอกับผู้คนใหม่ๆ การไปเที่ยว การเอาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ใหม่ๆ เพื่อให้ได้ทบทวนตัวเอง แล้วก็เพื่อที่จะเยียวยาความรู้สึกตนเองที่มันขาดหายไปในช่วงเวลาที่ผ่านมาเกิดขึ้นนะคะ คนโสดอยู่เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้นะ พฤศจิกายนนี้คือคุณไม่ได้ปิดกั้นในเรื่องของความรักหรือคนที่จะเข้ามา แต่คุณเนี่ยคะใช้เวลาในการศึกษามากขึ้น ใช้เวลาในการดูสถานการณ์มากขึ้น ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะสามารถสานสัมพันธ์กันไปได้ในทิศทางไหน ก็คือเราจะไม่ได้ตกหลุมรักใครง่ายๆ แล้วก็ จะใช้เวลาในการศึกษานิสัยใจคอทดลองพูดคุยไปก่อน และ นะคะคนโสดอยู่เนี่ยก็มีแนวโน้มว่าคุณจะลองเปิดโอกาสให้ตัวเองคุยมากกว่า1คน เพื่อที่จะได้พิจารณาตัวเองว่าจริงๆแล้วเรากำลังชอบคนลักษณะประมาณไหนกันแน่นะคะ เพราะ The Hangman เนี่ยมันยังอยู่ในช่วงที่ตัวคุณเองก็ยังไม่ค่อยอยากที่จะเปิดใจให้กับใครแบบจริงๆจังๆเนาะ บางท่านเนี่ยยังเห็นพลังงานถึงการคิดถึงรักครั้งเก่าอยู่นะคะ หรือว่าเราอาจจะยังจบแบบไม่เด็ดขาดกับความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมา มันยังมีความค้างคาใจในบางเรื่อง ทำให้คุณเองก็ยังพอที่จะมีความหวังในการรอคอยอยู่บ้าง มันก็จะทำให้คุณนะคะ อาจจะยังไม่ได้พร้อมกับการเปิดใจใหม่แบบ 100% เนาะ หลายๆท่านก็จะโฟกัสไปเกี่ยวกับในเรื่องของการ ดูแลตัวเองนะคะ หรือว่าไปเที่ยวเดินทาง ไกลๆ เดินทางไปไกลบ้าน เดินทางไปในสถานที่ใหม่ๆ พลังงานของชาวราศีพฤษภหลายท่านก็อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกล ไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปเที่ยวในสถานที่ที่ มีชาวต่างชาติเยอะๆ เป็นสังคมใหม่ๆ เพื่อให้ตัวเองลืมเรื่องราวของความรัก หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะคิดถึงใคร อยากจะคิดถึงแต่ความสุขของตนเอง หรือมองหามิตรภาพใหม่ๆข้างหน้าประมาณนั้นนะคะ ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าความรักมันไม่ค่อยโดดเด่นนะ แต่ก็จะเป็นช่วงที่คุณจะมีความสุขอยู่นะคะ คนโสดอยู่เนี่ยมีพลังงานของชาวราศี กันลัคนาราศีกันนะคะ หรือว่าชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎเข้ามาในชีวิตด้วยเช่นเดียวกันเนาะ หรือนะเราอาจจะได้พบเจอกับรักทางไกลนะคะ ชาวต่างชาติเข้ามาในชีวิต การพูดคุยกันผ่านทางโลกออนไลน์ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เนาะ หรือคนที่คุณ ได้คุยด้วยเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งๆ เป็นคนที่ดูมีวุฒิภาวะ มีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่ดูนิ่งๆ เงียบๆ ดูเหมือนกับไม่ค่อยอัธยาศัยดีสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นการเข้ามาจีบด้วยเจตนาที่ดีนะคะ และการจีบเนี่ยมันก็จะทำให้ชาวราศีพฤษภนะ มีความรู้สึกว่าเกิดความ มีความหวังแหละ มีความสบายใจ มีความสุขในช่วงหนึ่ง แต่เราเองด้วยความที่ยังไม่ได้ไว้ใจใครที่จะเข้ามาในชีวิตแบบจริงๆจังๆ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยจะยังไม่ได้มีอาการรู้สึกว่ารักใครเกิดขึ้นนะคะ ดูพลังงานต่อไปนิดนึงนะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มี The Death มา แล้วมี The Sun มานะคะสำหรับใครที่รอคอยรักครั้งเก่าหรือคนที่เราเพิ่งจบความสัมพันธ์กันไป แต่มันอาจจะไม่ได้เป็นการจบความสัมพันธ์แบบขาดถาวรเนี่ย จริงๆแล้วเห็นถึงการวนกลับมาคบกันนะคะ กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ กลับมามีความหวังในความรักใหม่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ หรืออาจจะมีพลังงานของชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิก คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ หรือว่าคนที่อาจจะทำงาน อยู่ในสายงานข้าราชการนะคะ ทหารตำรวจครูบาอาจารย์ต่างๆ ที่จะเข้ามาจีบเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณก็เป็นไปได้ หรือคนคนนั้นนะ เป็นคนใกล้ตัวที่เราอาจจะได้ไปเจอกันจากงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานสังสรรค์นะคะ หรือว่า เรามีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวนะ ไปเที่ยวในสถานที่บันเทิง ไปงานมงคลหรือไปงานที่เป็นงานปาร์ตี้แล้วก็ได้ไปพบเจอกันเกิดขึ้น ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้นะคะ The Tower มานิดนึงนะ จริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ในที่นี้นะคะ The Tower ไม่ได้หมายความแต่เรื่องไม่ดีนะ แต่มันก็หมายถึงเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นด้วยเช่นกันก็คือจากเดิมหลายๆท่านนะคะ อาจจะรู้สึกว่า ไม่คิดมาก่อนเลยว่าเราจะมีแฟน แล้วไม่คิดมาก่อนเลยว่าคนที่เราคุยด้วยเนี่ยเขาจะชอบคุณ แต่ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแผนเนาะ เกิดการเอาชนะใจกันแบบกระทันหันจนเขารู้สึกว่าอยากที่จะตัดสินใจคบคุณแบบเซอร์ไพรส์แบบ ที่คุณเองก็ไม่ทันตั้งตัว ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยว่าตัวเองจะได้สละโสดนะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าใครจะดูนิ่งๆ ไม่ค่อยเปิดตัว เก็บเนื้อเก็บตัว แล้วก็ยังดูระวังใจแต่คุณเองนะคะ ชาวราศีพฤษภก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ และมีโอกาสได้สานสัมพันธ์ มีโอกาสได้สละโสดแบบไม่ทันตั้งตัวเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เห็นถึงพลังงานของการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะ ส่วนใครที่มีความรักที่อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนเนี่ย บางทีนะคะ ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้ราบรื่นไม่ได้ดีนักสักเท่าไหร่นะ เห็นถึงพลังงานการเดินทางไกลนะคะ การเดินทางไปต่างประเทศ การเดินทางไปเที่ยวด้วยกัน หรือว่าอาจจะมีโอกาสได้นัดเดท นัดใช้เวลาดีๆร่วมกัน นัดเปิดตัวเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะ ชาวราศีพฤษภนะคะ สำหรับใครที่คุยกันอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยชัดเจนเนี่ย ในช่วงนะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้นะ ให้เห็นว่าชาวราศีพฤษภเนี่ย คุณจะมีความนิ่งๆมากขึ้นนะ ไม่ค่อยมีความรู้สึกว่ากระตือรือร้นในการพูดคุยเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเองก็ตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมานานจนบางทีเรารู้สึกต้องใช้ความอดทนในการรอคอย แต่การรอคอยของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้อะค่ะ เราก็จะรอคอยแบบนิ่งๆ รอคอยแบบเผื่อใจเอาไว้ด้วยนะคะ มีการระมัดระวังหัวใจตัวเองเอาไว้อยู่พอสมควรว่า ถ้าสมมติมันจะต้องเกิดการเลิกราหรือว่าความสัมพันธ์ที่มันจะไปไม่รอดเนี่ย คุณจะได้ไม่เสียหลักกับความรักนะ มันก็เลยทำให้เป็นบรรยากาศที่คนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เนี่ย เขาเริ่มมีความรู้สึกว่าอยากที่จะตัดสินใจให้มันชัดเจน บางทีคุยกันมานานดูไม่มีท่าทีว่าเขาจะสานสัมพันธ์กับคุณ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าอยากจะยุติความสัมพันธ์ อยากที่จะเลิกคุยต่างคนต่างแยกย้ายดูเขาเหมือน ไม่เอาจริงเอาจัง มันก็จะเห็นได้ว่าในช่วงนี้เนี่ยตัวชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภเองจะค่อนข้างนิ่งนะคะ จนทำให้คนคุยเขารู้สึกกลัวกันว่าจะเสียคุณไป ก็ทำให้เขาอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ กลายเป็นการนัดเดทเราขอนัดเจอกันใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะ หรือว่าซื้อตั๋วพาไปเที่ยว หรือพยายามทำให้เราได้มาเจอกันเร็วที่สุดนะคะ หรือพาให้คุณเนี่ยไปเปิดตัวกับครอบครัว หากใครเป็นรักทางไกลไกลกันก็มีโอกาสที่จะเปิดตัวผ่านทางโลกออนไลน์แบบที่คุณเองก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเขาเนี่ย คิดที่จะเปิดตัวกับคุณ มันก็พอที่จะทำให้คุณกลับมามีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็พอที่จะชื่นใจเกิดขึ้น ความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังมานานไม่ชัดเจนสักทีก็มีโอกาสที่จะได้สานความสัมพันธ์ไปสู่การชัดเจนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้สละโสดแล้วก็พัฒนาเป็นคนรักเกิดขึ้น สำหรับใครที่เป็นความรักที่เราเองก็ตึงๆกันมาโดยตลอดเนี่ย บางที มันมี ความคิดอยากที่จะยุติความสัมพันธ์ หรือหลายท่านอาจจะมีการเลิกรากันไปแล้วนะคะ แยกกันอยู่เลิกราบอกเลิกกัน แต่มันก็ยังเลิกกันไม่ขาด ด้วยภาระพันธะต่างๆที่มันยังผูกมัดกันอยู่ ก็จะเห็นได้ว่าคนรักของคุณเนี่ย เขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ พยายามที่จะกลับตัวกลับใจใหม่ พยายามทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไว้ใจเขาได้ แล้วคุณก็ยังสามารถที่จะให้โอกาสเขาได้ เขาจะกลับมาพิสูจน์ตัวเองค่ะ จะพยายามเปลี่ยนนิสัยตัวเอง The Tower เนี่ย นิสัยเดิมๆ อะไรก็ตามที่เขาไม่เคยเปลี่ยนมาตลอดเลย ปัญหาการทะเลาะ ปัญหาการมีปากเสียงแตกหักกันของคุณที่ผ่านมาเนี่ย มันก็มีโอกาสว่าคนรักของคุณเขาจะเปลี่ยนตัวใหม่ กลับตัวใหม่ แล้วก็มาขอขมาขอโอกาสจากคุณ วันเวลาดีๆที่เราเคยเมตตาเคยรักกันมานะคะ มันก็พอที่จะให้คุณเนี่ยให้โอกาสและให้อภัยกันได้ จนได้กลับมารักกัน กลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกันใหม่อีกครั้ง กลับมาเป็นครอบครัวกันใหม่อีกครั้งนะคะ หรือเราอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวด้วยกัน เป็น ทริปแบบ กระทันหันเนาะทริปเขาเรียกว่าทริปกระชับความสัมพันธ์จนทำให้คุณน่ะได้กลับมารักกัน ครอบครัวนะคะพ่อแม่พี่น้องลูกเต้าบริวารต่างๆ ก็เป็นกำลังใจให้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้คู่ชีวิตคุณได้กลับมาลงเอยกัน จนสุดท้ายก็กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอีกรอบหนึ่งนะคะ ในพฤศจิกายนนี้เนี่ยคือมันไม่ได้ราบรื่น แต่มันจะมีเรื่องให้คุณรู้สึกว่าชื่นใจ เราเองก็จะกลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้คนรักของคุณเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกว่า เขากลัวการสูญเสียคุณไป เขาก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้มันเหมาะสมกับคุณแล้วก็รักษาคุณเอาไว้ จนกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันสมบูรณ์ไปในทุกๆด้านนะคะ ชาวราศีพฤษภ โอเคค่ะ วันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมและรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบนะคะในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยวันนี้นะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวหรือติดตามนะคะดวงรายวันนะหรือว่าดวงที่ไฮจะอัปเดตในทุกๆวันได้ผ่านทาง Facebook Instagram แล้วก็ LINE นะคะ จะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ให้ด้านล่าง ติดต่อกันเข้ามาได้ในทุกๆช่องทางวันนี้ สวัสดีค่ะ